อ่าได้ได้แต่ข้างบนไม่ได้นะพี่น้องล่างไง
ห้าสิบ
ก็แค่นี้แหละ
ได้ครับตรงนั้นแค่นั้น
ห้าสิบสามองค์ร้อย นี่ถ้าเราไปเปิดตลาดพวกริมคลองนี่เรียบร้อยเนี่ยกิน
สบายเลย
กินตับลูกค้าฮะแบบ
เออนี่ไปขายองค์ละร้อยก็ท่วมแล้วกำไร
อร่อย เออ
เนี่ยพระเจ้าตากเงี้ยไปขายร้อยหนึ่ง
โอ้โห
สวยปิ๊ดเลย
พระเจ้าตาก สองรายการเดี๋ยวนึงนะฮะ เสือเสือ
เหลือห้านั่นน่ะห้าสิบบาท
แต่ แต่ แต่เสือไม่รู้นะมุมใครมุมมันนะแต่ผมนี่เด็กนนท์นะ
อ่า
ยังไม่ผ่าน
เออรู้เด็ก
ยังไม่ผ่าน
ก็ดูราคาก็รู้แล้วไง ราคาไม่ผ่านแล้ว
ตัวนี้แม่งพันตัวนี้แม่งมีหกพันห้า
ไม่จริงเหรอเฮ้ยพี่มีแท้นะ
ตัวนี้ถ้า แท้หกพันห้าพี่มันต้องมันมีรุ่นหนึ่งสองสามสี่ห้า
รู้แต่แท้ไม่สวย
รุ่นที่เจ็ดรุ่นสุดท้ายรุ่นที่เจ็ดรุ่นที่สามปล่อยไปหกพันห้า
เดี๋ยวเจอเอามาขายเองแล้วกันเองค่อยว่าไปไว้คือพี่จะ
หกพันห้าขายได้สบายสบายจิ๊บจิ๊บ
ใช่เดี๋ยวไว้เจอตัวจริงเอาไหม
ได้พี่เจอหน้าผมอ่ะ
เพราะ
พี่เจอหน้าผมอ่ะรับเลย รับรับ อ่า
ทุกวันนี้ขายพระเหมือนแจกด้วยพูดตรงเลย
จริงๆคือ เดี๋ยวนี้ค่าพลาสติกนะฮะแพงกว่าค่าพระนะครับผมบอกเลยพลาสติกสวย
เออค่าเลี่ยมค่าเลี่ยมแพงกว่า
ลูกค้าซื้อครับผม
ค่าเลี่ยมแพงกว่าทุกวัน
เดี๋ยวนี้งานพลาสติกก็มีเลี่ยมกรอบแบบระดับความเร็วของพลาสติกด้วยนะกรอบสี่สิบพระตลาดนะฮะต้องดูพลาสติกรูดก่อน
ใช่
นี่คือถ้ารูดโอโอเควันนี้น่าจะเลี่ยมแพงอยู่ฮะ วันนี้
นี่ยังไม่เอานี่ไปนี่หยกเนี่ย
วันนี้เราได้หลุดมาจากร้านเที่ยวครับ วันนี้ วันนี้เราได้หลุดจากร้านเที่ยวก็คือเคี่ยวหมูฮะเคี่ยวแก้วหลวงพ่อผางครับผมอุดมคีรีสายเหนียวนะฮะ นะครับผม นานๆจะเจอพี่เขาทีใครแล้วเขาปล่อยหลุดหนุมานไปเจ็บจี๊ดเลยฮะเจ็ดบาทพวกเอาไปปล่อยสี่พันสองแม่งชั่วโมงเดียวไวๆนะครับผม ไวๆเจ้าของร้านจี๊ดมากฮะ จี๊ดไหมพี่
มันเจ๊ ไม่ได้คือคือให้แล้วก็ต้องทำใจนะ
อ๋อให้แล้วทำใจนะ
เรามันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรามีมุมแค่นี้ก็แค่นี้
เรามันนักเลงอยู่แล้วคือเปิดแล้วก็จบ่อ่ะ
ใช
ราคาไหน
นี่ราคานักเลง
เราจะไปขายแสนนึงให้เขาไปความสามารถนะ
อย่างเงี้ยกรอบเก่านะฮะห้าสิบบาทอย่างเงี้ย เราซื้อความเก่าว่าผมแท้เก๊ไม่รู้แต่ถ้าเราชอบเราก็จัดนะฮะ
จริง ไอ้ที่ไอ้ที่มันขายกันอยู่เนี่ยผมเปิดของใหม่บ้างอะไรบ้างสถาน
หลวงพ่อ เอออ่าอ่า
ยุคต้นๆเลย
ของเก๊แม่งเยอะ
ของเก๊เยอะ แต่ของเก๊คนเล่นน่าจะดูรู้ดูความเก่าก็รู้
ไม่เวลาปล่อยลูกค้าต้องให้ของแท้เขา
อย่างนี้นะ พี่เอาไปสักหกพันห้า
หกพันห้านะพี่นะ
เปิดไปเลย
หกพันห้า
ไม่เอาเราก็เอาไว้ใช้เราไม่ได้ซีเรียส
เปิดแบบไม่ขายนะเปิดแบบไม่ขายนะ
เออ
ไม่เอาก็แบบเอาไว้ใช้
ตัวจริงนะตัวจริงนะ
เออเราตัวจริงก็กลัวอะไรอ่ะดูความเก่า
ตัวจริงหลวงพ่อผางหลวงพ่อผาง เดี๋ยวดูหน้าร้านพี่นะ
เปิดไม่ต้องมองหน้าลูกค้าไปเลย
เปิดก็เรียกเปิดไม่ขายไม่เปิดซื้อ
หก พี่อย่ามาเปิดผมผมซื้อนะ
ไม่ไปเจอคนมีเงินแต่มันไม่แพงหรอกของอะของ
อ่า